ที่ทางที่ทางจังหวัดกำหนดไว้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณประมาณ ประมาณปากช่อง แปดสิบห้า คอนบุรี หกสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ได้เตรียมไว้หมดแล้วครับ
แต่ละกลุ่มปัญหานี่มีมีก็คือมวลชนนี้ก็อยู่ตรงจุดจอดนายกรัฐมนตรีครับผมตรงนี้มีการผูกผ้าขาวม้าไหม
ครับผมครับ
แล้วก็พอท่านนายกกลับมาตรงนี้รถตำรวจก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีขบวนผู้ว่าอีกยี่สิบจังหวัดนะครับ เอ่อพอตรงนี้เข้ามาก็พิธีกรอยู่ แล้ว
ว่าครับ เอ่อเมื่อวันวันนั้นที่ครั้งสุดท้ายที่คือ ท่านนายกเนี่ยพอจะลงจะลงมามอบจะจะมอบ
ผมก็กลับแถวได้
ครับผมแต่ยังไม่ตกลงว่าทางเลขาสปกไม่ได้ไม่ได้กล่าวรายงานไม่มีการกล่าวรายงาน
ก็ก็ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วมันจะยาวถ้าผมทราบว่าในคำกล่าวของท่านผู้ว่าเนี่ยจะมีข้อมูลเกี่ยว รายการนี้ว่าไปเลยเรียนเชิญท่านนายกมอบเลยครับ แต่ตอนนี้
ลงมาให้ท่านผู้ว่าเลย
ครับครับครับ ดีนะฮะหนึ่งมอบให้สหกรณ์การเกษตรปากช่องเอกสารหนึ่งฉบับ แต่จะมีคนขึ้นใน
ประมาณห้าจังหวัดครับที่เขาจะมอบนะครับที่เขาที่เขาแจ้งชัดเจนเลยครับว่าอะไรเป็นยังไง
คือประเด็นมันมีอย่างนี้ท่านผู้ว่าฮะในเรื่องของนโยบายรัฐบาลและคสช ที่ชัดเจนใช่ไหมฮะยังไงผมขอขอก่อนวันที่นะครับ
แล้วก็ตรงนี้พิธีการเสร็จแล้วนายกก็เสร็จแล้วท่านนายกก็จะตอบท่านข้อถาม
เรื่องเรื่องแบบนี้กล่าวเลยท่านผู้ว่าฮะก็ได้วันนั้นไปดูพื้นที่กันในเวลาจริง ก็จะในส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งนี้ครับ
เก้าท่านอยู่ฝั่งนี้ครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ติดตามมาจากส่วนกลางครับ
ต้องไปด้วยกันกับผมเนี่ยนะ เอาติดตรงนี้เลย
อยู่ฝั่ง
ผู้ติดตามครม
ครับผมไปตั้งป้ายป้ายป้ายชั่วคราวให้เห็นแล้วก็เก็บตอนนายกมา
ครับ ครับ เจ้าหน้าที่นี่คล้องคอ
อันที่สอง
อย่าอย่าไปเขียนป้ายไม่มีใครรู้หรอกว่าไอ้ป้ายสีฟ้าเนี่ยมันเป็นแยกว่าเป็นหรือว่าม่วงเป็นเจ้าหน้าที่เขียนตัวใหญ่ๆว่าเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวตรงนี้ท่านท่านว่าเดี๋ยวผมจะเอาปลัดอำเภอเมืองกับปลัดที่เราดึง
นะครับคล้องคอ
ออกการตรวจอะไรต่างๆมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด เองนะครับจะรับผิดชอบที่กองบินหนึ่ง วันเดียวยกเว้นคันตาลี่ค้างคืนนะครับ กองพลมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด จะรับผิดชอบที่ นะครับกองบินหนึ่ง นะครับย่าโม เรือนรับรองที่ท่านนาย